สวัสดีค่ะ
น้องยิหวามาทำไมมาที่ไหนวันนี้
มาอุ้ย
อะไรลูก มด ไหนมด กลัวมดตัวน้อยๆเป็นคนกลัวมด
ต้องหันไปแล้วนะจะอยู่นาน
เออใช่
ไป
วันนี้น้องยิหวามาที่น้ำตก สามหลั่น เราจะเดินเข้าไปดูนะคะ ว่าจะมีน้ำตกหรือเปล่านะคะ <laughs> ธรรมชาติมากค่ะ ใครเคยมาแล้ว นี่แสงอาทิตย์ บอกเลยมาสูดอากาศ เย็นสบายนะคะ อยู่สระบุรีนะคะ น้ำตกสามหลั่น เราจะไปดูว่ามีน้ำตกให้ดูไหมช่วงนี้ โอ้ยไม่รอเลยเนาะ เดินเข้าป่า
เพราะเราไม่กล้าเราถูก จาก
หมาไม่รอแม่เลย นี่ธรรมชาติมาก
นี่มันทำรูดูรูปะ
แม่รู้
เนี่ยรูมันทำรูมันทำรูมัน
อะไร อะไรนะ
รูไปนะ
มันทำรูใหม่
เรียกตัวอะไรอ่ะ
แมงมุม
ไม่ใช่แมงมุมที่อะไรมันอยู่ใต้ดินเนี่ย
บึ้งเหรอ
บึ้งเปล่า
ไม่ใช่บึ้งแมงมุมบึ้งไม่ทำรังอย่างนี้
อ๋อเหรอ ไปค่ะ
ไม่มีรังด้วยอ่ะ
ก็มันก็ดูดเอาแมลงไปกินข้างในบ้านมัน
วันนี้
จะเป็นยูทูบเบอร์พูดยังไม่ถูกทิศทาง
<laughs> ป่า
มาผจญภัย
โอมาผจญภัยนะคะในป่า
ชวนใจเลย
ไม่ใช่
ระวังสะดุดก้อนหินกันนะ
มาผจญภัยค่ะ
โอเค เดินเข้าไปป่าจริงๆเลย
สูตร สูตรใหญ่ มีน้อยตอนนี้
เจอแล้วค่ะน้ำตกน้ำตกเล็ก
น้ำแดง
น้ำตกอะไรอ่ะ
เย็นดี
อันนี้น่าจะเป็น
จะไปจับเหรอพ่อ
น้ำตกลำธารลำธารเขาเรียกลำธาร
ล้างหน้าเลย
จะไปทำอะไร
น้ำใสมาก
อุ้ย น้ำเย็น
มันเย็นเลย
ป่าเลย
เข้าใจไหม
อ่ะจับเลย
ไหน มาใส่มือให้หน่อย
อุ้ย
อุ้ยรูปหน้าเลยเหรอ <laughs> ล้างหน้าใช่
เผื่อคนเขาฉี่มาจากต้นทาง
<laughs> ว้านะ เอาลำธารล้างหน้าเลยเหรอ
หาทางดิ
เฮ้ยมีปลาด้วยเนี่ย มีปลาแล้วเห็นไหม ปลานี่
อุ้ยมีคนยืนฉี่เปล่า
เออเขาฉี่อยู่ตรงบน
เดี๋ยวไปล้างฉี่แล้วต้องขึ้นไปข้างบนสุด
ต้น
เราจะได้ไม่ฉี่ออกมา
เออ เอาน้ำลูบหน้าแล้ว แต่เย็นจริงๆ
สดชื่นไหม สดชื่นไหม
เห็นจะได้ไม่ตื่น
จะได้ไม่ตื่นเฮ้ยจะได้ไม่รับ
ไป
โอ้
ชอบไปดู
พวกเราชอบเหมือนกัน
นี่หว่าใครเรียก
น้องตีน
<laughs> ตะโกนดิ
น้องตีน
โอ้มี
มาดิ
เดี๋ยววิ่งลูก
โอเค อย่าเหยียบน้ำ
นี่มีเด็กตามมาแล้วคุณคน
บอกให้
<laughs> เคค่ะ
ไม่ต้องวิ่ ง เดินธรรมชาติ
ก็มันนิ่งไง
ที่น้ำสีเขียวๆอ่ะ
ไปเลยค่ะ
น้ำมันไม่มีช่วงนี้มันไม่ได้หน้า
อยู่
นครนายก
ฝน
ลพบุรีเนี่ยแหละ
อ่ะน้ำเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ
มันไม่ใช่
เหมือนแร่ธาตุ
ใช่ฮะ
พี่น้อง
ในหินมันนะ
นั่นฮะ มันอยู่กลางป่าอ้อยเลยนะฮะ
อย่าวิ่งนะเดี๋ยวล้มนะหัวเข่าแตกกันนะ
ขับไปนึกว่า หลงเข้าป่าแล้วเข้าป่าอ้อย
นักผจญภัยตัวน้อย อึบอึบ
อืมตามอุณหภูมิใสเลย ปีหน้าจะเป็นสายเต็นท์เต็มตัวแล้ว ปีนี้ซื้อไม่ทันแล้ว
ลูก
ไม่ต้องวิ่งนะลูก
ไม่ต้องวิ่งไป
หวา
อ๋อ ช่วงนี้น้ำไม่มีค่ะทุกคนค่ะน้ำตก น้ำยังไม่มีเนาะ แต่ชอบธรรมชาติเสียงน้ำตก ดิน น้ำใสอยู่นะทุกคนแต่ปลาเห็นปลาไหม นู่นน้องยั่ว ไปต่อค่ะทุกคนค่ะ น้ำไม่สวย แต่ใสอยู่ ไปอีกทุกคน เด็กๆเดินขึ้นไปแล้วโอ้ไม่ทันเขาแล้วเนี่ย จ้า ไปไป
ง่ายตัวที่มันลอยอยู่น้ำคือตัวอะไร
เขาเรียกตัวอะไรนะตาจำไม่ได้แล้ว
เหนื่อยแล้วทุกคนค่ะ
ก็นิดหน่อย
นู่นน้องยี่หว่า
แล้วเมื่อกี้
กับน้องตินไปไกลละ โอ้ ไหนไหนผีเสื้อ
นี่ไง คาตาเลยเนี่ย
อะไร โอ้
หญ้า คาตาเลย
โหเธอกว่าเธอจะไปนั่ง
โอ
ดึงออ้ก
ยเราหยิบข้างในขานิ่งเนี่ย
เหนื่อยยัง
ไปน้ำตกโพหอเนาะ
ถึงแล้ว ถึงสองแยก
อาดอ
สามแยก
3 โล
3 กิโล แต่นี่จุด
เอาอ่างเก็บน้ำ70 เมตรเนี่ยไปลูก
ไปดูอ่างเก็บน้ำกัน
อ่างเก็บน้ำสามลันเนี่ยไป วันนั้นเราแยกฝั่งนี้ป่ะหรือวนตรงอ่างเก็บน้ำ
มาไม่ถึงนี่ เราลงทางเดิมแล้วก็ไปขึ้น ต้นทางฝั่งนู้นแทน มันไกลจากนี่ลงมาข้างล่างนี้
อันนี้เรา จะไปดูอ่างเก็บน้ำนะคน
ตั้ง4 กิโล
ตัว เหนื่อยละ ยิหว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมน่ะ
พี่หวาเดินต่อยัง
ยากลบ
ย่ามนก
หญ้ามันรก
โอ้ข้างบนนี่ก็เหมือนลกแล้วนะ
โอ้
จะถึงแล้ว
นี่แค่นี้แหละ
ใช่เนี่ย
เหมือนเราเดินมาเข้าป่าแบบ <laughs> เดินเข้าป่าจริงๆเลยเนาะ นี่คือป่า
มีงูเขี้ยวแต่ไม่มีงูเขี้ยวขอ
ทำไมกัน ต้องพูดภาษากัน
เขางอเขางอใช่ไหม
ฮะ
ยาชู
แหม
มีเยอะต้องมาเยอะ
โอ้เจอต้นมะยราบด้วย
มันจะเล่นมันเล่นเร็ว
ไปต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยไปเล่นข้างบนก็ได้
ไม่ใช่ตรงนี้ลูก
ถ้ามันมีเยอะกว่าอีก
ใช่พี่แต่ก่อนตรงนี้ข้างบนมันก็
ถึงแล้วทุกคน
พื้นปูนไปเลยฮะ
เรือ
วิ่งเล่นได้
อันนี้คืออะไร
หญ้าขึ้นหมดแล้วเขาไม่มาเก็บเลย
อ่างเก็บน้ำ
ธรรมชาติเลย เนี่ยเก็บน้ำ
ไม่เอาเก็บนะ
ปลาน่าจะเยอะเนาะดูนะใช่ไหมปลาฮุบกัน
อันนี้ไม่รู้ว่าอ่างเก็บ
ปลาที่ไหนจะขึ้นมา
ธรรมชาติหรือคนขุดนะ
ธรรมชาติเลย
เดินมาขนาดนี้ยังไม่เย็นให้เลยปวดหัวว่ะ
หวานเหนื่อยแล้วยังโอ้โหคงไม่เหนื่อยหรอกใช่ป่ะ
เหมือนถ้าจะมีเล่นเกม
หวา
3 กิโลเอง
ขอให้ถึงตรงนั้นก่อนถึงจะให้พ่อปล่อย
มาริโอไม่ต้อง
อ๋อเหรออันนี้มันหญ้าเยอะใช่ป่ะไอ้นี่ กลัวงูใช่ป่ะ
ไม่กลัวเฮ้ย
ต้องระวังด้วยยกขาดีๆ
แม่บอกให้ใส่ขายาวมา
ทุกก้าวจะต้องมีส
เหมือนเอาเกม
<laughs>
ติเลยนะ ไม่งั้นนะ
ไปไป
สะดุดต้นไม้ล้มได้เลยนะ
กลับละทนเดินลงละไม่ไหว
ไม่แย่อะ
เนี่ยของกระดูก
เดินกลับแล้วทุกคน
เฮ้ยยังไงก็ยิง
หวา จบคลิปก่อนเหนื่อยแล้วอะน้องยิหวาขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วๆฝากกดอะไรด้วย พูดดีๆหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องยิหวาด้วยนะคะ อุ้มอีกแล้วขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องอะไร
ไปแล้วทุกคน